นาริตะโตเกียว รอพ่อนะลูก พ่อกำลังจะขึ้นเครื่องบินไปรับหนู พ่อบินบ่อยกว่านกอีก นกพิราบก็ไม่บินบ่อยเท่าพ่อ นาริตะลูก อ่ะ
ตอนนี้ที่เก็บดาวอยู่ที่
พี่น้อง พ่อบิ๊กไปฮับน้องนาริตะ น้องโตเกียวอีหลีจ้า แม่แม่เอฟซีเฒ่าหลายๆ เตรียมตัวเตรียมใจ เตรียมตัวเตรียมใจหยังติ บัดสิว่าคือเว้าเป็นจังซั่น คือเว้าจังซั่นเสีย เตรียมตัวเตรียมใจ ตาเปียกตาแฉะ รอเบิ่งคลิปคุณพ่อคุณลูกสามคนพี่น้อง เบิ่งแบบมีความสุข เบิ่งเด็กๆยิ้มแบบมีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ เวลาน้องนาริตะน้องโตเกียว พ่อบิ๊กเพิ่นอยู่นำกันสามคนนี่ น้องนาริตะก็สิยิ้มแบบเพิ่นฮักพ่อเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ น้องนาริตะนั่น แม่ๆเอฟซีทั้งหลายก็สิฮู้ว่า รอยยิ้มแววตาน้องนาริตะเวลาเพิ่นอยู่กับพ่อนี่ เพิ่นสิมีความสุขแฮงน่ะแหม เพิ่นฮักพ่อบิ๊กเนาะ น้องนาริตะ เพิ่นเห็นพ่อเพิ่นก็สิกอดก็สิหอมนะ เพิ่นอยู่นำกันมาตั้งแต่เกิด พ่อบิ๊กเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า ดีใจบ่พี่น้อง ดีใจ ดีใจ พ่อบิ๊กไปรับน้องนาริตะจริงๆจ้า เอฟซีเฒ่าของเฮา รอตาเปียกตาแฉะ บ่รู้ว่าพ่อบิ๊กสิไปฮับจักโมง ไปฮับมาจักมื้อ ตอนนี้คือสิฮอดแล้วบ่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นไปตะเวนแล้วเด้ รอติดตามคลิป ตอนนี้ทันได้เห็นบอสลงอยู่ บ่ทันได้เห็นพ่อบิ๊กลงคลิปอยู่ น่าจะอีกบ่โดนดอกพี่น้อง รอติดตาม ฟ้าวกินข้าวแลงไว้ ฟ้าวอาบน้ำอาบหนองไว้ เตรียมตัวชาร์จโทรศัพท์ให้มันเต็มเฮา ไว้ถ้าเบิ่งคลิปคุณพ่อคุณลูก น้องโตเกียว สิได้มาอยู่จักมื้อละหื้อพี่น้อง มื้อนี้ก็คือวันเสาร์ซั่นเด้ วันจันทร์ก็สิบ่ว่าไปโรงเรียนบ่ มื้ออื่นวันอาทิตย์ มาได้มื้อเดียวบ่พี่น้อง มามื้อนี้มื้ออื่นก็สิบ่ได้ไปส่งอีกบ่ มื้ออื่นยามแลงหรือจั่งใด หรือลาโรงเรียนได้ หรือทางโรงเรียนเป็นวันหยุดหรือจั่งใดจ้า อันนี้ก็พอลล่าก็สงสัยซั่นดอกว่า ก็อยากให้พ่อบิ๊กกับน้องนาริตะ น้องโตเกียวเพิ่นได้อยู่นำกันหลายๆมื้อเนาะ ให้เอฟซีดีใจ ให้พ่อบิ๊กดีใจ ให้น้องนาริตะชื่นอกชื่นใจซั่นดอกว่าพี่น้อง เพราะว่าแม่เพิ่นก็บ่อยู่เนาะ แม่เพิ่นก็ไปเมืองนอก บ่แม่น 3 อาทิตย์พุ้นบ่ เห็นเพิ่นว่ากัน คันแม่นน้องนาริตะได้หยุดโรงเรียน โอ้ ก็สิมีมื้อหยุดหลายมื้ออยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ วันหยุดยาว 4 วัน แต่ว่าบ่รู้ว่าพ่อบิ๊กเพิ่นสิว่างบ่เนาะ คันพ่อบิ๊กว่างก็สิดีอยู่เด้เนาะ ไปเอาลูกมาอยู่นำ เอาน้องนาริตะ น้องโตเกียวมาอยู่นำแหมพี่น้อง เอ้า รอเบิ่งคลิปกันพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็มาบอกมาเกริ่นไว้ซื่อๆ ว่าพ่อบิ๊กไปรับลูกๆ แม่ๆ เตรียมตัว มีความสุขได้จ้า